คุณเคยฝันอยากบินได้เหมือน Iron Man หรือเปล่า ไม่แน่เกมนี้อาจจะทำให้ฝันของคุณเป็นจริงก็ได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมพี่มิกกับช่อง The Game Room เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะมาแนะนำข้อมูลเกมออนไลน์ใหม่ล่าสุดที่กำลังจะมาในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเกมนั้นก็คือ Anthem ก่อนที่จะไปพูดถึงตัวเกมนะครับ เราก็มาดูประวัติของสตูดิโอที่ทำเกมนี้กันหน่อยนะครับ ซึ่งสตูดิโอที่พัฒนาเกมนี้นะครับก็คือ BioWare นะฮะ ซึ่ง BioWare เนี่ยก็มีผลงานเกมที่โด่งดังเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างก็คือ Dragon Age กับ Mass Effect นั่นเองนะครับ ซึ่งผลงานล่าสุดของสตูดิโอนี้ก็คือเกมนี้นั่นเองนะครับ โดยจัดจำหน่ายโดย อี เอ นะครับ สำหรับเนื้อเรื่องของเกมนี้เกิดขึ้นในโลกที่พระเจ้าใช้พลังที่มีชื่อว่า Anthem ในการสร้างโลกขึ้นมานั่นเอง แต่ว่าก่อนที่โลกนี้จะเสร็จสมบูรณ์ พระเจ้าได้หายตัวไปโดยได้ทิ้งพลังนี้ไว้เบื้องหลังนั่นเอง ซึ่งพลังนี้ก็ได้ก่อให้เกิดความโกลาหลไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดดุร้ายมากมาย หรือแม้แต่กลุ่มคนที่ต้องการจะใช้พลังนี้ในทางชั่วร้ายนั่นเอง เหล่ามนุษย์ที่เหลืออยู่จึงต้องเข้าไปหลบอยู่ในเมืองที่มีกำแพงขนาดใหญ่ เพื่อปกป้องตัวเองจากสิ่งอันตรายด้านนอกนั่นเอง แต่ว่าเหล่ามนุษย์ก็ไม่ได้ไร้ซึ่งทางสู้ซะทีเดียว เพราะว่าพวกเขาได้คิดค้นชุดเกราะขึ้นมา ซึ่งชุดเกราะเหล่านี้ก็มีชื่อว่าเจวาลินนั่นเอง ซึ่งกลุ่มคนที่ทำการบังคับชุดเกราะเหล่านี้จะมีชื่อเรียกว่าเหล่าฟรีแลนเซอร์ ซึ่งก็คือตัวของผู้เล่นที่จะได้รับบทเป็นหนึ่งในฟรีแลนเซอร์ที่จะต้องปกป้องมนุษยชาติ และไขปริศนาของพลัง Anthem ให้จงได้นั่นเอง โดยก่อนที่ผู้เล่นจะออกไปยิงกับเหล่าสัตว์ประหลาดเนี่ยเราก็จะต้องทำการรับภารกิจซะก่อนนะ ซึ่งในภารกิจนะครับเราสามารถชวนเพื่อนมาทำร่วมกันได้อีก สาม คนด้วยกันเลยนะฮะ ให้คิดถึงเกม Monster Hunter นะครับ ระบบภารกิจเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยนะฮะ ซึ่งหลังจากที่ทำสำเร็จเนี่ยผู้เล่นก็จะได้ทรัพยากรแล้วรวมถึงอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับเพื่อนำมาพัฒนาเจวลินของตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งภารกิจเหล่านี้ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของเกมนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็จะมีอีกส่วนหนึ่งด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนที่เรียกว่า Free Roaming นะครับ เป็นส่วนที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถออกสำรวจโลกของ Anthem ได้ตามใจชอบนะครับ โดยไม่ถูกผูกมัดกับภารกิจใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ซึ่งผู้เล่นก็จะสามารถพบไอเทมที่ซ่อนอยู่ หรือแม้แต่อีเวนต์ต่างๆที่ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมได้ในขณะที่ Free Roam อยู่นั่นเอง ในส่วนเนื้อเรื่องของเกมนี้จะมีความพิเศษแตกต่างจากเกมออนไลน์อื่นๆหน่อยนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาได้ให้คอนเซปต์ของเนื้อเรื่องของเขานะครับว่า Our World My Story หรือว่าโลกของเราแต่เรื่องของฉัน ซึ่งความหมายของคอนเซปต์นี้นะครับก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนั่นเองนะครับก็คือส่วนของทั้งโลกนะครับแล้วก็ส่วนของคุณเองนะฮะในส่วนของทั้งโลกเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องของเกมโดยรวมทั้งเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องเดียวกันนะครับแต่ว่าใน My Story นะครับก็เป็นเนื้อเรื่องของแต่ละคนเนี่ยที่จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ในเกมนี้นะครับนอกจากในส่วนที่เราออกไปทำภารกิจแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนที่เราอยู่ในเมืองนั่นเองนะครับซึ่งเมืองเมืองนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Fort Tarsis นั่นเองนะครับในเมืองนี้เนี่ยก็จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาจากหลายกลุ่มเลยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเข้าไปพบปะพูดคุยแล้วก็รับภารกิจจากพวกเขาได้เช่นกันนะครับซึ่ง BioWare นะครับมีชื่อเสียงในการทำเนื้อเรื่องในการพูดคุยกับเหล่า เอ็น พี ซี เนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมแล้วนะครับดังนั้นเนื้อเรื่องของแต่ละคนที่เล่นเนี่ยก็จะแตกต่างไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ที่เราสร้างกับเหล่า เอ็น พี ซี ในเมืองนั่นเองนะครับ เช่นสมมุติผมเนี่ยอาจจะเล่นเป็นคนดีมากเลยนะครับในเกมเนี่ยผมอาจจะช่วยเหลือเหล่า เอ็น พี ซี ทุกคนเลยนะฮะ เอ็น พี ซี ในเมืองเนี่ยก็จะมีความนับถือแล้วก็ช่วยเหลือผมกลับนั่นเองนะครับแต่กลับกันสมมุติว่าคุณเล่นเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบขี้หน้า เอ็น พี ซี เหล่านี้เลยนะครับอาจจะด่ามันไปเลยนะฮะในเกมเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบขี้หน้าคุณเช่นกันนะครับสรุปง่ายๆเนื้อเรื่องก็มีสองส่วนก็คือส่วนโดยรวมที่ทุกคนเหมือนกันกับส่วนของใครของมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนนั่นเอง สำหรับผมแล้วที่เป็นคนชอบเล่นเกม single player ที่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยถือว่าระบบนี้เป็นระบบที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ในส่วนของเนื้อเรื่องขอจบไว้แค่นี้ก่อนเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่สนใจในเกมนี้หรือคลิกเข้ามาดูในวิดีโอนี้เนี่ยคงอยากจะรู้แล้วว่าเหล่าเจวลินนะครับชุดเกราะที่เราจะได้ใส่ในเกมนี้เนี่ยมันมีแบบไหนบ้างแล้วแต่ละแบบเนี่ยมันดีต่างกันยังไงนะครับ สำหรับเจวลินแบบแรกสุดที่เราจะพูดถึงก็คือ ranger นั่นเองนะครับผู้เล่นทุกคนนะครับจะเริ่มต้นด้วยชุดเกราะชุดนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นชุดที่เล่นง่ายที่สุดนะครับสำหรับ ranger เนี่ยเป็นเจวลินที่มีความสมดุลในทุกๆด้านนั่นเองนะฮะแล้วสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้หลายรูปแบบนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นระเบิดน้ำแข็งนะฮะที่ใช้ในการหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูหรือแม้แต่อุปกรณ์ support นะครับเช่นเกราะสนามพลังเป็นต้น มาพร้อมกับ skill ultimate ที่จะล็อกเป้าศัตรูหลายๆตัวพร้อมกันและปล่อยจรวดติดตามความเร็วสูงใส่เป้าหมายนั่นเอง สำหรับคนที่ชอบอะไรใหญ่ๆหรืออยากทำลายล้างนะครับก็ขอแนะนำ colossus เจวลินสายแท้งนั่นเองนะครับมาพร้อมปืนขนาดใหญ่และโล่นะครับที่สามารถชาร์จเข้าไปในดงศัตรูได้อย่างไม่ต้องเกรงกลัวเลยนะฮะนอกจากนั้นยังมี skill ที่สามารถใช้ในการดึงดูดความสนใจของศัตรูนะครับซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถแท้งให้ทีมได้ในระหว่างที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนี่ยสร้าง damage ให้กับศัตรูหรือว่าบอสนั่นเองนะครับ สำหรับอาวุธของ colossus นะครับก็จะสามารถติดตั้งอุปกรณ์ขนาดหนักได้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนไฟปืนสายฟ้าหรือว่าปืนคกนั่นเองนะครับพูดถึงปืนใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็ต้องพูดถึง skill ultimate ของ colossus นั่นเองนะครับก็คือ Siege Cannon นะครับเป็นปืนที่แบบเอาเป็นว่าเป็นปืนใหญ่ที่ยิงแรงโคตรๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบเล่นตัวละครที่เป็นสายนักฆ่าในเกมอื่นๆแล้วเนี่ยผมว่าเจวลินตัวนี้เนี่ยสำหรับคุณเลยนะครับซึ่งก็คือ interceptor นั่นเองนะครับเจวลินที่เร็วที่สุดในกลุ่มเจวลินทั้งหมดนั่นเองนะฮะสามารถเข้าไปโจมตีและถอยออกมาได้ก่อนที่ศัตรูจะได้ทันตั้งตัวซะอีกนะครับ เนื่องจากมีเกราะแล้วก็พลังชีวิตไม่มากนะครับทำให้คนที่เล่น interceptor เนี่ยต้องใช้ความว่องไวในการเอาตัวรอดนั่นเองนะครับ อาวุธที่เป็นจุดเด่นของ interceptor เลยนะครับก็คือมีดคู่นั่นเองนะฮะที่สามารถสร้าง damage ได้อย่างรวดเร็วในระยะใกล้นั่นเองนะครับ สำหรับ Javelin ตัวสุดท้ายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจอมเวทของปาร์ตี้ก็ได้นะครับ นั่นก็คือ Storm นั่นเอง Storm เนี่ยจะทำการโจมตีนะครับ โดยใช้ขุมพลังจาก Anthem เพื่อปลดปล่อยพลังต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟน้ำแข็งหรือว่าสายฟ้านะครับ ในการทำลายศัตรูให้สิ้นซากนั่นเองนะฮะ Storm มีพลังโจมตีที่สูงและสามารถโจมตีได้เป็นวงกว้างนะครับ แลกกับพลังชีวิตที่น้อยนะครับ เหมือนกับเหล่านักเวทในเกมอื่นๆนั่นเองนะฮะ โดย skill ultimate ของเขานะครับ จะทำให้เขาสามารถใช้ skill ที่มีพลังทำลายล้างเป็นวงกว้าง ติดต่อกันได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ถ้าเกิดคุณฟังแล้วยังคิดไม่ออกว่าจะเล่น Javelin ตัวไหนดี ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนระหว่าง Javelin แต่ละประเภทได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องไม่อยู่ในภารกิจนั่นเองนะฮะ โดยเลเวลจะมีแบ่งเป็น สอง แบบ นั่นก็คือเลเวลของผู้เล่น และก็เลเวลของ Javelin นั่นเอง โดยเลเวลของผู้เล่นนั้นจะเพิ่มขึ้นตลอด ไม่ว่าผู้เล่นจะใช้ Javelin แบบไหน ส่วนเลเวลของ Javelin ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ตัวไหนบ่อยที่สุดนั่นเอง ซึ่งการที่เราอัพเลเวล Javelin ขึ้นไปเยอะๆ เราก็จะได้อุปกรณ์และก็ skill ใหม่ๆสำหรับ Javelin นั้นๆนั่นเอง และนั่นก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของเกมนี้นั่นเองนะฮะ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า BioWare เนี่ยจะเปิดเผยข้อมูลอะไรใหม่ๆมามากกว่านี้หรือเปล่านะฮะ สำหรับเกมนี้นะครับไม่ใช่เกม Free to Play นะครับจำเป็นที่จะต้องซื้อตัวเกมมาก่อนถึงจะเล่นได้นั่นเองนะฮะ โดยตัวเกมเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะครับ โดยสามารถเล่นได้ในเครื่อง พี ซี PlayStation โฟร์ และ Xbox One นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะฮะ แต่สำหรับใครที่รอไม่ไหวอยากเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อตัวเกมล่วงหน้านะครับเพื่อเข้าร่วมเบต้านะครับในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบอกว่าต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าถึงแม้ตัวเกมนี้เนี่ยมันจะดูดีน่าเล่นมากๆเลยนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าคนที่วางขายเกมนี้เนี่ยก็คือ อี เอ นะครับ ซึ่ง อี เอ เนี่ยมีชื่อเสียงที่ค่อนข้างจะแย่นะครับ ในเรื่องของการหิวตังค์นั่นเองนะครับ จะหาวิธีทำทุกอย่างเนี่ยในการเอาตังค์ผู้เล่นให้ได้นั่นเองนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดผมแนะนำจริงๆเนี่ยให้รอรีวิวก่อนนะครับ แล้วค่อยซื้อนะครับ ตัวผมเนี่ยก็จะรอดูท่าทีของเกมสักพักหนึ่งก่อน แล้วถ้าเกิดมันดีไม่ดีเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ สำหรับวิดีโอก็จบลงแค่นี้นะครับ มาแนะนำเกมนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ผมก็ค่อนข้างจะสนใจเลยทีเดียวนะครับ คำถามที่อยากจะทิ้งไว้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณเล่นเกมนี้เนี่ย คุณจะเล่น Javelin ตัวไหนเพราะอะไรนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมเล่น colossus แน่นอนนะครับ เพราะว่าชอบเล่นสายแท้งนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบตัวละครอะไรก็ได้นะครับที่มีโล่นั่นเองนะครับ สำหรับวิดีโอก็จบลงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมชื่อพี่มิก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า หรือถ้าดีกว่านั้นแล้วพบกันใน Anthem ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
The anthem still rages.
And walls can only do so much. But with the power of the Anthem at my fingertips, I will end all this needless suffering.